สวัสดีครับภูขะและมาต่อกันที่วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .ห้า นะครับ เรื่องเศษส่วนนะครับ ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปดูกันเลยว่าวิธีการทำเป็นแบบไหนนะฮะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ จะมีวิธีการเปรียบเทียบโดยการ ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ส่วนที่ว่านี้ก็คือข้างล่างนะครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ในข้อนี้นะครับจะอ่านจะเป็นเศษส่วนที่เรียกว่าจำนวนคละนะครับ และก็เศษส่วนเกินนะครับ ในการทำจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนเกิน ทำได้โดยการ นำข้างล่างนะครับ ไปคูณกับตัวข้างหน้านะครับ แล้วก็เอาไปบวกกับตัวข้างบนนะครับ แสดงว่าคือ เอา สี่ เอา สี่ ไปคูณสามนะครับ คูณสามเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาบวกกับสองนะครับ ก็จะได้ตัวข้างบนนะครับ ก็จะได้ตัวข้างบนแล้วก็ข้างล่างยังเป็นสามเหมือนเดิมนะครับ เช่นนะครับ เอาสามไปคูณสี่ ซึ่งสามคูณสี่ก็ได้สิบสองนะครับ แล้วก็เอาสิบสองมาบวกกับสองนะครับ ก็จะได้เป็นสิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนคละข้อนี้ก็คือ สิบสี่ ส่วนสามนะครับ สิบสี่ส่วนสามนะครับ ใช้นำมาเปรียบเทียบกับ สิบเอ็ดส่วนสิบสอง ได้ดังนี้นะครับ สิบเอ็ดส่วนสองครับ ขออภัยนะครับ นะฮะ สิบสี่ส่วนสามนะครับ ก็จะ มีวิธีการแบบนี้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือ เอาสามไปคูณสองนะครับ เอาสามตัวเนี้ยมาคูณสองตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีลัดเกินไปไม่ต้องลัดหรอกนะครับ มีวิธีการคือการคูณสองนะครับ คูณสอง คูณเสร็จแล้วข้างบนก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ และข้างล่างก็จะได้เท่ากับหกนะครับ อันนี้ก็เอามาคูณสองนะครับ คูณสองเหมือนกัน ทำไมต้องคูณสองนะครับ คูณเพื่อที่จะว่าจะหาตัวที่ทำให้ส่วนเท่ากันนะครับ สองคูณสองก็เป็นสี่นะครับ สิบเอ็ดคูณสองก็จะได้เป็นยี่สิบสองนะครับ ยังไม่เท่านะครับ เอา ยี่สิบสองส่วนสี่มาเขียนอีกนะครับ คูณสองอีกนะครับ เอาไม่ใช่เอา ยี่สิบสองนะครับ เอา สิบเอ็ดส่วนสองนะครับ มาคูณสองนะครับ คูณสอง ไม่ใช่คูณสอง คูณสาม ก็จะได้เท่ากับ สามสิบสาม ส่วนหกนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าหก ส่วนหกเท่ากันแล้ว นั่นก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วว่าอันไหนมากกว่ากันนะครับ เราก็เลยตอบว่า ก็เลยตอบว่า สิบเอ็ดส่วนสอง มากกว่า สิบสี่ส่วนสาม นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ วิธีการทำก็คือเริ่มจากการคูณสองนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ เจ็ดไปคูณสอง เจ็ดไปคูณสอง เจ็ดคูณสองก็จะได้สิบสี่นะครับ สิบสี่ และเอา สิบสี่ มาบวกกับสองนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับ เขาก็จะเรียกวิธีการว่าวิธีการติวนะครับ ซึ่งก็จะเน้นไปที่การหาคำตอบนะครับ จะไม่เน้นที่กระบวนการเขียนให้รูปลักษณ์สัดสวยนะครับ เน้นไปที่การหาคำตอบนะครับ เพื่อจะได้สะดวกและก็เข้าใจง่ายนะฮะ จะได้ย่นระยะเวลากระชับเข้ามานะครับ อ่ะมาเริ่มใหม่นะครับ วิธีการทำนะครับเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนเกินก่อนนะ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนเกินก่อนโดยการเอาเจ็ดมาคูณสองซึ่งเจ็ดคูณสองก็จะได้สิบสี่นะครับและก็เอาสิบสี่ไปบวกสองก็จะได้เท่ากับสิบหกส่วนเจ็ดนะครับอ่าวิธีการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดคูณสองซึ่งยี่สิบเอ็ดคูณสองก็จะได้เท่ากับ สี่สิบสองนะครับสี่สิบสองไปบวกหกก็จะได้เป็นสี่สิบแปดนะครับเอาสี่สิบสองไปบวกหกก็จะได้เป็นสี่สิบแปดนะครับส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าดูซิว่าเจ็ดดูซิว่าเจ็ดคูณกับอะไรจะได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าเราต้องเปรียบเทียบให้เศษส่วนมันเท่ากันไงนะครับ เจ็ดต้องคูณสามนะครับถึงจะได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับอ่า คูณสามก็ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สิบหกคูณสามนะครับก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปดนะครับสิบหกคูณสามก็จะได้เท่ากับสี่สิบแปดนะครับข้อนี้สังเกตเลยนะครับว่าส่วนตัวข้างล่างเนี่ยเท่ากันนะครับเราก็สามารถตอบได้เลยว่าสิบหกส่วนเจ็ด เท่ากับสี่สิบแปดส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าหน้านี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ไปดูต่อหน้าต่อไปนะครับไปดูหน้าต่อไปนะครับ อ่าแบ่งครึ่งไว้นะครับรอ แบ่งครึ่งไว้รอนะครับอ่าเอาแปดไปคูณสามนะครับแปดคูณสามได้ แปด สามได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกกับห้า ยี่สิบสี่บวกกับห้าก็จะได้เป็นยี่สิบเก้านะครับเป็นยี่สิบเก้าส่วนแปดนะครับอ่า สิบห้าไปคูณสาม สิบห้าไปคูณสามก็จะได้สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าบวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับห้าสิบสองนะครับส่วนสิบห้านะครับข้อนี้นะครับมันเริ่มที่จะยากขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าตัวเลขมันจะเยอะขึ้นมานะฮะ วิธีการทำนะครับก็จะทำไม่แตกต่างจากข้อนั้นหรอกนะครับอ่าเริ่มจากการคูณสองกันเลยนะครับยี่สิบเก้าคูณสองก็จะได้เท่ากับห้าสิบแปดนะครับ อันนี้เท่ากับสิบหกนะครับอ่ายังไม่ได้นะครับ ลองเอายี่สิบเก้าคูณห้าดูเฮ้ยไม่ใช่คูณห้าดิ